วันนี้เราก็มาซื้อไก่นะครับผมวันนี้เซฟยูไม่ได้มาด้วยเรามากันสองคนกับคุณสไตล์ลัสนะเซฟยูเพิ่งตื่นนอนอยู่บ้านผมเนี่ยไปเรียกที่บ้านสองรอบแล้วไม่มาเลยมาซื้อวัตถุดิบกันสองคน เนี่ยหลังจากที่เรามาถึงบ้านเซฟยูเขาก็ได้ทำการตีหอนนะฮะตอนนี้สถานการณ์จะแพ้หรือชนะครับ
จะได้เยอะ
ชนะอยู่แล้วเนี่ยสังเกตแล้วคอมนี่เปลือยโครงครับเพื่อระบายความร้อน เกมนี้เลยอะไรฮะสังเกตก่อนแคร้งครับแคร้งตอนนี้นี่ของเรียกได้ว่าฟู
<laughs>
เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยใครเล่นอู้หูเสียง
เสียงใหม่
เสียงไม่แบบได้อะเป็นเสียงของเด็กเกลียนฮะไปเตรียมครัวก่อนครับคุณสไตล์ลัส
ครับผม
ตอนนี้เตรียมของครับนี่ฮะ แป้งไก่อู้ไก่ ล้างไก่ครับตอนนี้
หัวแรกเอาขี้มาดอก
ไม่มีขี้นะมันไม่ใช่ใช่ นี่คือหนังมัน
ว่าตอนนั้นผมกิน
คราวนี้ต้องหมักด้วยน้ำปลาน้ำปลานี่ดีนะครับช่วยให้เค็ม มันจะเข้มข้นกลมกลืนผงฟูเขาเรียก เนี่ยรสดีแน่นอนซอสมะเขือโรซ่า เนี่ยเฮลบูบอย หมักทิ้งไว้ครับเป็นเนื้อไก่โอ้น่ากินมากกลิ่นนี่หอมมากครับแค่หมักก็ได้กลิ่นหอมแล้ว
ครับ มันไม่ใช่แล้วครับ
อย่าพูดอะไรครับอย่าเอาความเห็นครับคุณสตาร์ลัสคุณไม่มีจิตวิญญาณ
เนี่ยอย่างนี้
หลังจากหมักเสร็จนะครับเอาไปแช่ตู้เย็นครับ แช่ตู้เย็นไว้ผสมแป้งนะครับตอนนี้เทแป้งลงไปในกระมังหรือถ้วยอะไรก็ได้แล้วแต่
มันหยดครับหยด
ช่างมัน
เรียกว่าแป้งเลยครับ
แป้งไก่ใช้ปริมาณครึ่งต่อครึ่งนะฮะ
เอาแล้วนี่เอาน้ำอะไรใส่
น้ำเปล่าโอ้โห
ไม่มันต้องใช้ต้องใช้น้ำเย็นด้วยใช่ไหมครับ
อะไรน้ำอะไรก็ได้ครับ
น้ำส้มก็ได้ใช่ไหมครับ
น้ำส้วมก็ได้ ตอนนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแป้งนี้ต้องทำให้มันเหนียวนะดูแป้งต้องคนให้เหนียว
ให้มัน เละๆมันใส่หมดทุกอย่างเลย
ใช่เหนียวไม่ได้คนให้เหนียวใช่ หมดแล้ว
เราต้องการกินแป้งมันนะ
เนี่ยดีมากแป้งนี่ดีนะแป้งนี่มันจะแบบเป็นรสเผ็ดร้อน
ไม่ร้อนไม่พอแค่นี้
มันเป็นรสเผ็ดร้อนมาให้เลยแบบไม่ต้องปรุงอะไรมาก
ไม่ไงเอาแค่สภาพอากาศก็พอแล้วมั้งเหี้ย
เนี่ยมันต้องเหนียวได้ที่แบบนี้นะฮะดูฮะน้ำครึ่งต่อครึ่งแต่ก็ไม่ใช่ว่าน้ำจะเยอะเกินไปนะฮะเท่านี้แหละ ดีเอาไก่ออกมาครับ ไก่นะครับ
ใช่แล้ว
โอ้โหกล้องหันขึ้นทันที
โอ้โห โดนเท้าเสด็จเมื่อกี้
โอ้โห
กล้องโดนเท้า
มือกล้องเรามือไม่ค่อยนิ่งนะมือกล้องเราบอกให้
โดนน้ำเสด็จแล้วมือกล้องเมื่อกี้
หั่นไก่นะหั่นให้เป็นลูกเต๋านะครับ
มือกล้องมีการเสด็จด้วย
ผมว่าไม่น่ามี
ไม่น่ามีนะมันจะหวานเลยเลย
หวานหวานหวานอร่อยเผ็ดๆนะครับหวานหวานเผ็ดๆคำว่าวิธีการหั่นนี่ออกจะแปลกนิดหน่อยเพราะเราขี้เกียจฟึบฟับฟึบฟับฟับฟึบฟับฟับฟับฟึบฟับฟับฟับฟึบฟับฟึบฟับตากล้องของเราจะหายใจเสียงดังนะครับจะได้ยินชัดฟึบฟับฟึบฟับ
วะ มีแต่ไก่แค่แบบเพื่อดี
ไม่ใช่หรอกครับมันร้อน
อย่างนี้เลยครับคนที่ไขมันเยอะคุณเล็กมันเลยร้อน
ฟึบฟับฟึบฟับ ไขมันเยอะนะ
จะทำใจหน่อย
ฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับจิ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 
แดกได้ไหมเนี่ย
จิ
น่าเป็นตอนนั้นเลย
พวกมันแดกได้ป่ะครับเนี่ย
จิจินี่ฮะเรียบร้อยฮะสวยงามเอามาคลุกเคล้ากับแป้งนะครับแล้วก็ลงทอดได้เลยเตรียมกระทะเลยครับใส่น้ำมันเตรียมด้วย เปิดไฟนะครับใส่น้ำมัน
น้ำมันดำๆนะครับดู
อ่าใส่หมดเลยไม่ต้องเหลือ
น้ำมันดำๆนี่ทอดไอ้นี่ทอดหลายครั้งแล้วนะดูเลย
เรากินข้าวคลุกน้ำมันอยู่แล้วเราชอบ ใช่
ร้อยมันร้อนก่อนครับ
นี่นะฮะสังเกตที่แป้งนี่จะข้นมากนะครับสามารถที่จะคลุกเคล้าแล้วก็ลงทอดได้เลยนะแล้วก็อร่อยมากด้วยผมจะบอกให้ไม่เชื่อลองดูเราจะใส่เป็นลูกเต๋าแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแป้งนี่จะกลายเป็นสีแดงจากที่เราประสบการณ์เคยลองชิมมาแล้วถ้าเราไม่เคยลองนี่เราไม่เอามาทำนะครับไม่ใช่ว่ารายการเราจะทำปุ๊บปั๊บไม่มีไม่เคยเราต้องวินิจฉัยอย่างดีเตรียมการมาเป็นปีเพื่อที่จะทำแต่ละครั้งนะครับเนี่ยแค่นี้หน้าตาก็กินน่ากินแล้ว
ผมว่ามันไม่น่ากินเลยครับ
อย่าครับอย่าออกความคิดเห็นครับไม่มีสิทธิ์ครับถือกล้องให้ตรงๆก็พอแล้ว
น้ำก็เสด็จ
โอ้โดนน้ำนิดเดียวกระตุกกล้องกระตุกเห็นหลังคา
เห็นราคา
ผมงงมาก
ราคาราคานี่ไม่ได้ตีฟาดเลยนะที่ตีกระเบื้อง
ใช่ครับโอ้ผมปวดหัวกับเขาเลยนี่ฮะเรียบร้อยนะ
ผมไม่ได้อายเลยครับ ร้อนแล้วครับคุณแม็กไปครับ
ร้อนแล้วทอดเลยครับกลับมาวิธีการทอดโดยเซฟยุนะครับส่วนผมเป็นคนหมักซึ่งใช้ได้ในระดับหนึ่งนะ
ไม่ต้องโยนไปหมดเลย
ผมไม่ได้นะผมว่ากลายเป็นแผ่นนะถ้าลงหมดเราต้องทีละชิ้นแบบประณีต
อ๋อในชิ้นโอ้ก็จะได้นะ
ใช้เวลาหน่อยฮะแต่ว่าคุ้มแน่นอน
การติดแล้วคุณแม็กบอกแล้วรถไฟรถรถไฟเหรอ
ระวังติดกระทะนะครับ
ไม่ไม่ให้
ใส่ลงไป
ไม่ให้มันติดกันนะครับเราต้องแยกๆนะ
ลุยตามเพื่อนไปลุยอันนี้โดดสูงหน่อยครับ อู้ผมกลัวกระเด็นนะครับคานลงไปไป
ใช่ครับ ไม่มีที่จับไม่มีที่จับพร้อมใช่ไหมคุณแม็ก
ไม่มีไปใช้แบบนี่เอาครับใช้ระบบมือถ้าลวกก็อย่าลืมทายาสีฟันนะไป
อะไรฟันเนี่ยดอกบัวคู่
ดอกโบคู่
ใช่ไหมคุณแม็ก
ใช่ครับ ไป
ว่าหมดยังไงครับคุณแม็กว่าพอชุดนี้ก่อน
ไป
มันจะเต็มแล้วคุณแม็ก
ให้มันเต็มกระทะครับ
ไม่ได้ครับคุณแม็กเต็มเวลาไม่ได้ครับน้ำมันมีแค่นี้
ไป
อย่าตะกร้อครับอย่าเสนอนะครับน้ำมันกระเด็นใส่นี่ไม่ใช่พุ่งด้วยนะ
ไป พอแล้วครับชุดนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวรอชุดหลังมีแถมบ้างรอประมาณห้านาทีครับ
นะคุณแม็ก
เอานะก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมก็
รถรถไฟก่อนเดี๋ยวขึ้นแล้ว
รถไฟก่อนนะเดี๋ยวมีชุดสองนะครับตอนนี้ชุดที่หนึ่งเสร็จแล้วก็เอาไปสะเด็ดน้ำมันไว้นะสังเกตดีๆนะไม่สังเกตจะไม่เห็นเพราะว่ามันเรียกตะแกรงหรือเปล่า
น้ำมัน ตะเกียงครับเสด็จน้ำมัน
ตะแกรง
ใช่ไหมครับหน่วยละ
ไม่ผมมั่วๆอ๋อที่สะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยฮะชุดที่หนึ่งผ่านไป
เขาเรียกอันที่เสด็จน้ำมันง่ายๆ ที่สองครับเอามาใส่เลยครับ
ชุดที่สองฮะตากล้องครับโอ
ครับโอ้
้
นี่ครับเลยครับน้ำมันกำลังดำครับมะเร็งกำลังก่อตัว
มะเร็งกำลังก่อตัวฮะอย่าให้มันดำจน
ใช่ครับ
เออเออบังไว้บัง
เกินไป เนี่ยดูแป้งฮะแป้งนี้ต้องเหนียว
ว่าผมว่าเทใส่หมดเลยครับน่าจะดีเลย
ไม่ได้นะมันติดกันไปก่อนนะ
อ๋อตีไปก่อน
ผมเคยแล้วผมเคยมักง่ายใช่ฮะ
ไอ้ไงครับ ตีไปก่อนแล้วคุณทำไงครับตอนนี้
ผมนี่ผ่านมาหลายปีนะสูตรนี้นะเราต้องทำอย่างดีนะไม่ใช่ว่ารายการเราจะทำมั่วเราต้องศึกษาด้วยตัวเอง
ว่า ว่านี่เป็นแป้งนะครับไม่ใช่ไก่ใช่ไหม
อ้าวผมว่า
ใช่ไก่ไหมครับไก่
ก็ใช่ใช่ฮะเป็นเป็นตอนเล็ก
บัว ตอนนี้นี่
ไม่ใช่ชิลิกเหรอครับ
เขาเรียกตอนครับ
เขาเรียกตอนครับ
อ๋อ
มันไม่รู้อะไรเราอยู่อีสานเราต้องเรียกตอนนะ
ใช่
ชอบเราอยู่ภาคอีสานนะครับ
เราอยู่ศรีสะเกษนะครับ
ไม่ครับเราอยู่อุทุมพร
อะไร
เอาเบอร์ผมไหมผมมีเบอร์ติดต่อนะมีปัญหาโทรมา
มา เยี่ยแม่งไร้สาระ
ผมว่าคุณเงียบๆดีกว่านะคุณสไตล์ละ
เพราะว่า
เอาเอาเอาความคิดเห็นไม่ได้เลยครับ
คุณ
เขาพูดไป
พูดพูดอะไรก็ผิดหมดครับมันไม่เข้ากัน
ใช่ครับพูดอะไรผิดหมดเลยนี่แหละครับคนไม่หล่อผิดเสมอ
ไม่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 หล่อแต่รวยก็ไม่ผิดนะครับ
อันนี้ไม่รวยด้วยเหี้ย
ไม่หล่อไม่รวยด้วย
เออเหี้ยจนชิบหาย
อู้สะทุนเลยแบบนี้
ดูหมดเลยตอนนี้
ตอนนี้ผิดหมดเลยไม่มีอะไรดีสักอย่างคำคมประจำตัวไม่หล่อแถมจน
ผิดหมดเลยครับ ไอ้เหี้ย
ติดแล้วครับดึงออกให้คุณแม็กตอนทำ
รอบนี้ต้องใส่ให้หมดนะเดี๋ยวไม่ได้
ว่ามันหวานแล้วผมชิมเมื่อกี้
หวานหวานเนี่ยอร่อยแน่นอนไขมันแค่ สองเปอร์เซ็นต์
แป้งอะ
แป้งคาร์โบไฮเดรตประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะส่วนโปรตีนนี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างอื่นก็เป็นอย่างอื่นจำแนกไปโปรตีนนี่เยอะๆฮะอันนี้เป็นอกไก่นะเป็นส่วนของอกเป็นไก่ส่วนของอกไปไป ไป ไป
หมดแล้วยังครับ
ไปหมดแล้วครับ
ครับดูนะครับหมดยัง
หมดแล้วครับ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ติดกันที่ไม้แล้วครับติดกันแล้วครับผมอ่ะ
ติดกันที่หายอย่างนี้แหละ
หาแล้วติดกันแล้วไม่เอาแช่น้ำเลยคุณแม่
อ่านะเรียบร้อยชุดที่สองจบไป
อยู่ไว้แล้วคุณแม่
เขาคือผู้หิวโหย
เขารีบตักใส่อะไร
ตักใส่เรียบร้อยอ่าปิดจบงานรอสเด็จน้ำมันครับตอนนี้ เอาละครับนี่ก็มาทดสอบกันเลยนะครับนี่ฮะ นี่นะฮะ
เนื้อนุ่มๆนะ เด็ก
โอ้ อร่อยมาก
ว่าผมไม่ไม่แดกแม่งนะครับ
ไป
อะไรวะ
แดก
ดูจากหน้ามันหน้าตาของมันก็เหมือนกับลักษณะผีรับที่บอกว่าเป็นไอสัตว์มันขับไอชิปของกรุงพาราณสี กลัวว่ามึงจะเสียงหลงมึงยังเป็นแค่นกอีกาหรือจะมาสู้กับเสียงหงส์ ยังไงล่ะใครแค่ห้าร้อยพอไหมไอสัตว์ไปกับนครชัยแอร์ แล้วกูก็หลีกทางมึงกลับไปช่วยพ่อมึงนั่นอีกยา
Before I take another minute just to give everybody a movie never seen a hit with another. Let me get up everybody that be moving with. On your marks, are you ready? Let's go. Wow.